สวัสดีค่ะ ช่อง Popklin นะคะ ก็มาเดินเล่นนะคะ Central Si Racha นะคะ ห้างเปิดใหม่ศรีราชานะคะ ก็วันนี้ประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสนะคะ ทีนี้ก็เขาก็จะเปลี่ยนแบบว่าตกแต่งตามเทศกาลไปเรื่อยๆนะคะ ห้างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแบบว่ารูปลอยกระทงก็มีนะคะ แบบว่าเทศกาลอะไรเขาก็ตกแต่งตามไปเรื่อยๆนะคะ Popklin นะคะ ก็มาเดินเล่นเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตามสไตล์นะคะ กินเที่ยวสบายๆสไตล์ Popklin นะคะ ก็ถ่ายรูปสักหน่อยมุมนี้ปังมาก อันนี้เขาจะเพิ่งมันตกแต่งใหม่นะคะ ก็เอาไว้ต้อนรับเทศ กาลคริสต์มาสนะคะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ปังปุริเย่นะคะ เราก็มาถ่ายรูปซะก่อนเลยนะคะ คริสต์มาสก็ไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะมีการประดับเพิ่มนะคะ ประดับตกแต่งเพิ่มเติม มุมนี้นะคะ เป็นมุมกระจกนะคะ มุมแบบเหมือนเป็นห้องซ้อมเต้นนะคะ ก็เคยมาถ่ายให้ชมครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองมานั่งถ่ายรูปเล่นนะคะ ไม่มีใครนะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถถ่ายรูปชิลๆได้นะคะ มุมนี้ก็เป็นของเรา สวยปังเลยนะคะ นั่งถ่ายก็สวยนะคะ นี่เป็นมุมแบบว่าออกแนวแบบว่าศิลปะนะคะ ความเป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ ด้านหลังเรานะคะจะเป็นแบบรูปภาพแบบสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ มาต่อหนึ่งมุมนะคะ เป็นมุมแบบว่าทำขึ้นมาต้อนรับเทศกาลลอยกระทงนะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์ดวงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีกระทงนะคะ อยู่3ใบนะคะ ใบใหญ่ๆนะคะ นี่เสียดายภาพไม่ค่อยชัด ตรงนี้มันต่อมุมป่านะคะ มุมป่าชิลๆนะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงลิฟต์นะคะ ถ้าขึ้นลิฟต์ก็จะเห็นก็ทุกชั้นนะคะ จะมีแบบว่า ภาพเนี่ยฝาผนังแบบว่าเป็นแบบ แตกต่างกันไป ส่วนมากจะเน้นไปทางธรรมชาติ แบบว่าต้นไม้เขียวๆดอกไม้สวยๆนะคะ ทั้ง4ชั้นแล้วก็มีชั้นจีด้วย Popklin นะคะก็ชอบอยู่แล้วนะธรรมชาตินะคะรักธรรมชาติมาก ก็ต้องถ่ายรูปสักหน่อย นิดนึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ซาเวนเซนนะคะ เซ็นทรัลศรีราชานะคะ ก็ตอนนี้รอไอติมอยู่นะคะของคุณแม่มาแล้วนะคะ น้องอาเกะมาแล้วนะคะ น้องอาเกะมาแล้วนะคะ โอเคยังคะ เดี๋ยวเรากินเชอร์รี่ของคุณแม่ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ไอติมจะมานะ
ผมจะกินด้วยแล้ว
คือเขาแยกมานะคะ ไอติมหนึ่งก้อนนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ ราสเบอร์รี่เขาให้เราตกแต่งเองนะคะ เดี๋ยว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โบ๊ะใส่กันนะคะ แบบนี้ตกแต่งเองนะคะ โบ๊ะ จ้า ตกแต่งเองนะคะ นี่คือการตกแต่งของเรานะคะ นี่
อันนี้เรียนได้ไหม
ฮะ
อันนี้เรียน
ยังเป็นการตกแต่งเองนะคะ
ดูไปก่อนดูก่อนดูก่อน สวยมากเลย
เนี่ย ชิมวอฟเฟิลก่อนนะคะกรอบไหมนะคะ
เอาหน่อยดิ เอาหน่อยให้อร่อยปะ
5 บาท
ข้าวเหนียวอะจับมา
ไม่แม่อย่าโดนโต๊ะ
เอาใจมา จับไปหน่อยนึง
ชิมก่อนค่ะ
ไว้จับตรงไหน
ชิมให้เพื่อนๆดูก่อน กรอบอร่อยนะคะ คุณแม่เขาชิมนะคะแบบว่าอร่อยหรือเปล่า
โอเคกินติมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว
เป็นยังไง
เรา เห็นไหม ทุกชั้นจะมีความแตกต่างไปนะคะ ที่เราออกจากลิฟต์นะคะ ก็จะเจอเนี่ยธรรมชาติเขียวๆนะคะ นี่เป็นดอกไม้ป่า ดอกกล้วยไม้ป่านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ต้องถ่ายรูปมาฝาก ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube Popklin นะคะ ให้ได้รับชมนะคะ บ้านเรานะศรีราชาชลบุรีนะคะ มีห้างเปิดใหม่สวยงามนะคะ อ้าว มันก็ไม่ใช่บ้านนอกแล้วนะคะ คนศรีราชานะคะ ก็เป็นคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดๆนะคะ ก็เป็นคนเหมือนกันทุกที่ มุมนี้นะคะ ปังมาก เป็นมุมกล้วยไม้ป่า ที่เป็นดอกแบบว่า ดอก น่าจะเป็นแบบพันธุ์คัทลียาหรือเปล่า แบบว่าสวยงามมากนะคะ เราก็ต้องถ่ายนะคะ นี่นำมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ Subscribe ช่อง Popklin นะคะ แล้วเราจะ มาพบกันใหม่